สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ เจ็ดโมงสามสิบสี่นาทีค่ะ วันนี้ลูกเริ่มไปขายไก่อบที่ใต้สะพานนี่แหละค่ะ ใต้ปื้นสะพานนั้นปะแกนะเจ้า ปะแกดอนจืนนะเจ้า ที่ใกล้ๆร้านน่ะ ปักจูฮะเจ้า วันนี้มี เอ่อ เมนูแรกกินไปละ บะหมด อันนี้เมนูที่สองแล้วเมื่อเช้านี้ ข้าวหอมหอมเจ้า แล้วก็เอ่อ ต้มจับฉ่ายเจ้า ลำเจ้า สมัยนี้เปิ้นบ่ใส่ชูรสใส่หยังนักละเจ้า บ่ปรุงรสนักเท่าใด อี้ปอคบกันได้ อี้ก็จะกินประจำ ถ้ามีชูรสแล้วข้าเจ้าก๊านบ่เอา ปรุงรสรสดีอย่างนะ ใส่พ่องก็โอเค อันนี้ใส่จนติดลิ้นเลย กินแล้วคอแหบคอแห้งนี่บ่เอาละ เอาก็ตอนนั้นจนแต๊ๆ <laughs> บ่ค่อยสู้ปรุงรส <laughs> อืม นี่ก็ตื่นตั้งมาตีแต่ใดละ ตีสาม ตีสามปลายละ <laughs> ตื่นมาก็หิว กินขนมปังกับโยเกิร์ตไปละ <laughs> ตอนตีสามปลาย ลูกไปเจ้า ตอนลูกไปยังมามีไผเตื้อเหรอ เปิ้นก็ไปดูสองสามเตื้อมาเจ้านี่ <laughs> ตื่นเต้น ไปจะไปวางมัดจำที่กาด ต้องต้องพยอมไปก็แปลงลำไปเจ้า เราต้องทำสัญญาเป็นปี มามาแน่บางทีลูกอาจจะได้งานโรงแรมที่ภูเก็ตป่ะเจ้า หวังว่านะ Hope so ญาติเปิ้น ญาติเปิ้นช่วย ญาติเมีย ถ้าได้ก็ดีเนาะ แม่จะได้ไปทางภูเก็ตพ่อง <laughs> ฝัน <laughs> สวัสดียามเช้าเจ้า